มารีวิววิกผมที่สั่งทำกันจ้า ละอาณาลดโกนหลักแสนนะคะหยอกเล่นไม่ถึง หน้าฉันเล็กไปเลยอะเสียง อุ้ยหนักนะใครไม่มองกูให้มันรู้ไปใหญ่มากใหญ่กว่าหลังฉันนี่กะโอ้โหร่างกูเล็กไปเลย มีอันนึงค่ะ คือที่สั่งมาไม่ใช่อะไรหรอกเผื่อเอามาแบบทำเป็นมินิซีรีส์ตัวละครใหม่ๆในอนาคตอะไรอย่างงี้มันจะมาแบบอุ้ยจำเจใส่แค่วิกธรรมดาอุ้ยไม่ได้ ช่องอีเจมันต้องแปลกๆอุ้ยแปลกจริง ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ช่วยกันติดตามสนับสนุนนู่นนั่นนี่จะมีสปอนเซอร์อะไรอย่างงี้ก็เลยมีเงินไปซื้อวิกซื้อชุดนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ อันที่อยู่ในกล่องนี่มันจะเป็น feel แบบอุ้ย ฟาร่าปะ แบบมาดามนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะสองอันอันใหม่ แต่ว่าอันนี้ค่อยแก่มันเยอะเกินแกลืมนี่ใครไม่มองกูให้มันรู้ไปนะคะเมื่อมันสะพรึงมันแบบว้าวมันวิก <laughs> เจ๊แต๋วอยู่นะคะ ก็อนาคตอันนี้ก็จะมาทำเป็นมินิซีรีส์เรื่องอะไรจะโผล่มาในตอนไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ